นะทุกคนเดี๋ยวผม WIN LIKE AOT นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม จูส ฮีโร่ ก็เป็นเกมที่ผมชอบเล่นนะ วันนี้ผมจะมาใช้ตัวละครเอเรนเยเกอร์ ผู้ถือครองพลังไททัน ก่อกำเนิดไม่นั่นมันพ่อเอเรนต่างหาก อย่า spoil ดิฟ้า Hey guys Hey guys ไม่ผมไม่ใช้ลูฟี่เด็ดขาด ผมจะใช้ตัวที่มันกระจอกกระจอกหน่อย เอ้ยวันพันเดี๋ยวคอยดูวันพันนะครับคนที่เขาบอกว่าโหดที่สุดในจักรวาลของอนิเมะเรื่องอนิเมะญี่ปุ่นแล้วนะฮะ มาดูกันดิ เนี่ยไอเกมเนี่ยครับมันจะรวมทุกตัวละครของอนิเมะเลยนะครับ และจะเป็นตัวละครแบบ จำพวกแบบพวกที่มันมีพลังมากกว่านะครับ อย่างเอเลนอย่างเงี้ยก็มีพลังไททันไงครับเขาก็ถึงเอามารวมในนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หน้าตูดนี่ไงนี่ไงนี่ไงที่มึงลุมกูมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูจะตายกูจะแตกกูจะแตกว่ะกูจะแตก โอ้ยโอ้ยไอ้หน้าตูดเลย มึงทำอะไรกูนะเมื่อกี้เนี่ยมึงทำอะไรกูฮะมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูฮะมึงทำอะไรกูนะเมื่อกี้เนี่ยอย่าให้กูจับได้นะมึงตายแน่ไอ้หน้าตูด นี่ครับเดี๋ยวผมจะลุมไซตามะให้แบบให้ไซตามะตายให้ดูนะครับว่า เอเลนของเราเนี่ยได้ครับเป็นผู้ฆ่าไซตามะว่ะ ไม่ เอเลนกูจะตายเอเลนกูจะตาย ไม่ไง เฮ้ยไซตามะไซตามะใจเย็นๆไซตามะ ปัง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  เป็นไง นอนอย่างชิลเลย ดูนี่ดิทุกคน ใครเขาบอกว่าไซตามะแม่งโหดวะ ดูดิลงไปนอนกองกับพื้นเลยแล้วนอนท่ายากด้วยนั่นน่ะ ดูการนอนของเขาสิ ดูการนอนของเขาสิ ดูการนอนของเขาคนนี้สิแล้วอะไรมันบังวะเนี่ย เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ very sad มาก very sad แปลว่าน่าเศร้าไม่ใช่หรอฟะไม่รู้อะผมก็พูดมางั้นนะครับเพราะว่าผมใช้แอปอันนี้ในการแปล This is this amazing นี่ ตัว nice night เอเลนกู เอ้ยหวัดดีนายคือใครเงินเหรอซาโตชิป่ะเนี่ยใส่หมวกเหมือนซาโตชิเลยต่อยอ่ะ นี่ไงซ้ำด้วย อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนมีแบบ Stand ไม่ใช่เหรอเอเลน ดูนะ นี่ไงเอเลนของเราแม่งต่อยหมัดแบบรัวๆเอเลนพวกคือผู้ใช้ Stand ว่ะทุกคน นี่ ปัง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  กระทืบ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  เมื่อคุณหยุดการโจมตีของเอเลนเมื่อไหร่ล่ะก็ เอเลนของคุณจะกลับร่างทันที จริงๆแล้วผมอัดเกมไปแล้วนะแต่ว่า มันหยุดเองนะครับผมแบบไม่ได้พื้นที่เต็มนะทุกคนอยู่ดีๆมันก็หยุดอัดเองแล้วมันก็บอกว่าวิดีโอของคุณนั้นได้รับการบันทึกอยู่อะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วมันก็ หาย ไม่หมายถึงว่าการอัดเนี่ยนะมันก็หยุดเองแบบ งงๆอะไรของมึงนี่ไงนี่ไงแล้วก็ทุบต่อเดี๋ยวรออะไรอ่ะ ไอ้หน้าตูดมานี่ดิ